หลวงปู่ท่านสอนไว้ค่ะเคล็ดลับที่น้อยคนจะรู้การขอพรจากเทวดาประจำตัวให้สำมฤทธผลเร็วที่สุดไม่ต้องรอนานอีกต่อไปฟังแล้วนำไปใช้ได้ผลทันทีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องธรรมะปัญญาคลังความรู้พุทธพื้นที่ที่จะนำธรรมะคำสอนขององ,องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคำสอนจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาย่อยให้เข้าใจง่ายนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมคนบางคนในชีวิตเราหรือแม้แต่ตัวเราเองในบางช่วงเวลาถึงได้รู้สึกว่าโชคดีเหลือเกินทำอะไรก็ราบรื่นไปหมดติดขัดอะไรก็เหมือนมีทางออกมาให้เห็นเสมอเสมอเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็น คอยช่วยเหลือคอยนำทางอยู่ตลอดเวลาในทางกลับกันทำไมบางคนถึงได้รู้สึกว่าชีวิตมันช่างติดขัดไปสะทุกเรื่องทำอะไรก็เจอแต่อุปสรรคเหมือนเดินอยู่ในที่มืดหาทางออกไม่เจอหลายคนอาจจะบอกว่าเป็นเรื่องของบุญกรรมที่ทํามาซึ่งก็เป็นความจริงส่วนหนึ่งค่ะแต่ในวันนี้เราจะมาเปิดเผยความลับอีกมิติหนึ่งที่เป็นเหมือนทางลัด เป็นเหมือนตัวเร่งที่จะทำให้บุญของเราส่งผลได้เร็วขึ้นชัดเจนขึ้นเป็นเคล็ดลับจากคำสอนของหลวงปูด่ดูพรมปัญโยพระอริยสง์ผู้เป็นที่เคารพรักยิ่งแห่งวัดสแกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านได้แม่ตาสอนสั่งลูกศิษย์เอาไว้ถึงวิธีการสื่อสารและขอพรจากเทวดาประจำตัวที่ได้ผลไวที่สุดในสามโลกใช่แล้วคะ่ะ เราทุกคนมีเทวดาประจำตัวท่านไม่ใช่สิ่งที่อยู่ไกลตัวเลยแต่เป็นเหมือนเพื่อนสนิทเหมือนพี่เลี้ยงที่คอยดูแลเราม,ามาตั้งแต่ชาติพบก่อนๆท่านผูกพันกับเราด้วยบุญและกรรมหน้าที่ของท่านคือการคุ้มครองปกปักรักษาและช่วยเหลือเกือ้อกูลเราแต่ปัญหาก็คือหลายครั้งที่ท่านอยากจะช่วยเราใจจะขาดแต่ท่านช่วยไม่ได้นะหรือคะเพราะอะไรนะหรือคะ เพราะกำลังของท่านไม่พอหรือเพราะมีม่านหมอกแห่งกรรมของเรามาบดบังเอาไว้วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการส่งสเสบียงและเพิ่มกำลังให้กับเทวดาประจำตัวของเรากันค่ะเป็นความรู้ที่เมื่อท่านฟังจบแล้วนำไปปฏิบตัติชีวิตของท่านอาจจะเปลี่ยนไปตลอดกาลเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรเรามาติดตามรับฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะมาเริ่มกันที่กุญแจดอกแรก และเป็นดอกที่สำคัญที่สุดเลยนะคะนั่นก็คือพลังแห่งบทมหาจักรพรรดิตามแนวทางของหลวงปู่ดูค่ะหลายท่านอาจจะเคยได้ยินชื่อบทสวดนี้มาบ้างหรือบางท่านอาจจะสวดเป็นประจำอยู่แล้วแต่หัวใจสำคัญที่หลวงปู่ท่านเน้นย้าไม่ใช่แค่การสวดเพื่อตัวเราเองเท่านั้นแต่คือการน้อมนำกำลังแห่งพระจักรพรรดนี้เพื่ออุทิศให้กับภพบภูมิอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเทวดาประจำตัวของเรานั่นเองค่ะหลวงปู่ดู่ท่านเปรียบเทียบไว้น่าสนใจมากท่านบอกว่าการที่เรามีชีวิตที่ติดขัดมีเจ้ากรรมนายเวรคอยทวงถามอยู่ตลอดเวลามันก็เหมือนกับเราเป็นหนี้ขณะนะเมื่อเราเป็นหนี้เจ้านี้เขาก็ย่อมมีสิทธิ์ที่จะมาทวงมาขัดขวางความเจริญของเราได้เทวดาประจำตัวของเราท่านเห็นท่านก็อยากจะช่วยแต่ท่านทำอะไรมากไม่ได้ เพราะมันเป็นกฎแห่งกรรมเหมือนตำรวจที่เห็นคนทะเลาะกันเรื่องหนี้สินก็เข้าไปห้ามปรามได้ระดับหนึ่งแต่จะไปบังคับให้เจ้าหนี้ยกหนี้ให้ลูกหนี้เลยมันก็ทำไม่ได้แล้วบทสวดมหาจักรพัดเข้ามาเกี่ยวข้องตรงไหนหลวงปู่ท่านสอนว่ากำลังของบทสวดนี้ยิ่งใหญ่ไพศาลมากค่ะเป็นการน้อมนำบาร,รมีรวมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ตั้งแต่อดีตปัจจุบันไปจนถึงอนาคต บารมีรวมของพระปัจเจกพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์พระอริยสงฆสาวกทั้งหมดรวมถึงกำลังขององค์มหาจักรพรรดิพูดง่ายๆก็คือเรากำลังขอบารมีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสามโลกาธาตุนี้มาเป็นของเราชั่วขณะหนึ่งเมื่อเราสวดจิตของเราจะสว่างกระแสพลังงานบุญมหาศาลจะเกิดขึ้นรอบตัวเราและหัวใจสำคัญอยู่ตรงนี้ค่ะคือการอุทิศบุญนั้นออกไป หลวงปู่ท่านให้แผ่เมตตาไปทั่วสามแดนโลกธาตุและที่สำคัญคือเจาะจงไปที่เจ้ากรรมนายเวรของเราและเทวดาประจำตัวของเราการอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรก็เปรียบเสมือนการที่เรานําเงินก้อนใหญ่ที่เราหยิบยืมบารมีพระท่านมาไปชำระหนี้สินที่เราเคยติดค้างเขาไว้เมื่อเจ้านี้เขาได้รับส่วนบุญนี้จิตของเขาก็จะอ่อนลงอิ่มเอมขึ้น การทวงถามการอาคาตพยาบาทก็จะเบาบางลงไปพ่อนน้สินลดลงทางเดินของเรามันก็โล่งขึ้นอุปสรรคที่เคยมีมันก็จะคลี่คลายลงไปเองนี้คือการเคลียร์ทางให้สะดวกนั่นเองค่ะและในขณะเดียวกันการอุทิศบุญให้เทวดาประจำตัวก็เหมือนกับการที่เรามอบอาวุธและมอบเสบียงให้กับท่านเทวดาท่านก็มีภพภูมิมีระดับชั้นของท่านนะคะ กำลังบุญของท่านก็มีจำกัดเมื่อท่านได้รับกระแสบุญอันมหาศาลจากบทมหาจักรพพัดกำลังของท่านก็จะเพิ่มขึ้นบารมีของท่านก็จะสูงขึ้นภพภูมิของท่านก็จะสว่างสวัยขึ้นเมื่อท่านมีกำลังมากขึ้นท่านก็จะสามารถช่วยเหลือเราได้อย่างเต็มที่มากขึ้นเหมือนทหารที่ได้รับอาวุธยุโทโธปรกรณ์ที่ทันสมัยก็ย่อมทำการรบได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเดิม มีเรื่องเล่าจากลูกศิษย์หลวงปู่ท่านหนึ่งค่ะท่านนี้ทำมาค้าขายแต่ก็ติดขัดมาตลอดเงินทองไม่เคยเหลือเก็บพอได้มากราบหลวงปู่หลวงปู่ท่านก็ไม่ได้ให้ของขลังอะไรเลยนะคะท่านให้บทสวดมหาจักรพัทไปแผ่นหนึ่งแล้วบอกว่าเองกลับไปสวดนะสวดแล้วก็นึกถึงข้าแล้วแผ่บุญไปให้เทวดาของเองด้วยทำให้ทุกวันอย่าได้ขาดลูกศิษย์ท่านนี้ก็ด้วยความศรัทธา กลับไปก็ทำตามที่หลวงปู่บอกทุกอย่างค่ะสวดมนต์ทุกคืนก่อนนอนน้อมนึกถึงหลวงปู่แล้วก็กล่าวอุทิศบุญไปว่าบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดมนต์ในครั้งนี้ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาถวายแด่องค์หลวงปู่ดูพรมปัญโยและขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้แก่เทวดาประจำตัวของข้าพเจ้า ขอท่านจงมีกำลังมีฤทธิ์มีเดชมีบารมีมากขึ้นเพื่อจะได้มาช่วยปกปักรักษาคุ้มครองและนำทางชีวิตข้าพเจ้าไปในทางที่เจริญรุ่งเรืองด้วยเถิดเขาทำแบบนี้อยู่ไม่ถึงเดือนค่ะสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นอยู่ๆก็มีลูกค้าเจ้าใหญ่ที่ไม่เคยติดต่อกันมาก่อนโทรศัพท์มาสั่งของล็อตใหญ่มาก การค้าขายที่เคยฝืดเคืองก็กลับคล่องตัวขึ้นอย่างน่าประหลาดใจปัญหาที่เคยแก้ไม่ตกก็มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออย่างไม่คาดฝันชีวิตของเขาเพล็กจากหน้ามือเป็นหลังมือเพียงเพราะเขาได้มอบกุญแจดอกสำคัญคือกำลังบุญแห่งพระจักรพรรดิให้กับผู้พิทักษ์ประจำตัวของเขานั่นเองนี่แหละคะ่ะคือกุญแจดอกแรกไม่ใช่การร้องขอแต่คือการให้ก่อน ให้กำลังแก่ท่านเพื่อให้ท่านมีพลังมาช่วยเหลือเรานี่คือหลักการที่ลึกซึ้งและแยบยนต์อย่างยิ่งค่ะและเคล็ดลับเล็กๆที่จะทำให้การอุทิศบุญด้วยบทมหาจากาักพรพดินี้ส่งพลังขึ้นไปอีกที่หลวงปู่ท่านมักจะย้ำกับลูกศิษย์อยู่เสมอก็คือใจของเราค่ะไม่ใช่แค่การท่องบนเป็นนกแก้วนกขุนทองแต่ในขณะที่เราสวดให้เราลองทำความรู้สึกน้อมจิตของเรา ไปกราบพระพุทธเจ้าบนพระนิพพานจริงๆนึกถึงพระพักอันเปี่ยมด้วยเมตตาของหลวงปูด่ดูแล้วรู้สึกถึงกระแสพลังงานที่เย็นและสว่างค่อยๆแผ่ซ่านออกมาจากศูนย์กลางกายของเราเมื่อสวดจ,จบตอนที่เราจะแผ่เมตตาและอุทิศบุญไม่ต้องรีบร้อนค่ะให้เรานิ่งสักครู่แล้วส่งความรู้สึกออกไปจริงๆเหมือนเรากำลังส่งของข,องขวัญล้ำค่าส่งสเบียงอาหารชั้นเลิศ ไปให้กับเทวดาประจำตัวของเราด้วยความรักและความปรารถนาดีขอให้ท่านจงมีกำลังนะขอให้ท่านมีความสุขนะขอบคุณที่ดูแลกันมาความรู้สึกที่ออกมาจากใจจริงนี่แหละค่ะคือหัวเชื้อชั้นดีที่จะทำให้พลังบุญนั้นขยายตัวออกไปอย่างมหาศาลต่อให้จิตเราจะฟุ้งซ่านบ้างในระหว่างสวดก็ไม่ต้องกังวลน,นะคะแค่ดึงกลับมาอยู่กับบทสวดเมื่อรู้สึกตัว แค่นั้นก็ใช้ได้แล้วค่ะหัวใจสำคัญคือความตั้งใจและความสม่ำเสมอค่ะทีนี้เรามาต่อกันที่กุญแจดอกที่สองกันนะคะซึ่งเป็นเคล็ดลับที่จะมาเสริมพลังให้กับกุญแจดอกแรกให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นไปอีกนั่นก็คือขุมพลังที่ถูกมองข้ามเคล็ดลับการต่อบุญในทุกวันค่ะหลายๆคนมักจะเข้าใจว่าการทำบุญคือเรื่องใหญ่ต้องรอไปวัด ต้องรอทอดกระถินทอดผ้าป่าต้องใช้เงินจำนวนมากๆถึงจะได้บุญเยอะความเข้าใจแบบนี้ไม่ผิดนะคะแต่ก็ไม่ถูกทั้งหมดเพราะจริงๆแล้วบุญสามารถเกิดขึ้นได้ในทุกขณะจิตในทุกการกระทำและทุกความคิดของเราเลยค่ะหลวงปู่ท่านสอนว่าบุญเล็กๆน้อยๆที่เราทำในระหว่างวันนี้แหละคือขุมพลังงานชั้นยอดที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไป การที่เราเห็นเศษแก้วอยู่บนพื้นแล้วเราก้มลงเก็บไปทิ้งถังขยะเพื่อไม่ให้ใครมาเหยียบนั่นก็คือบุญการที่เราให้ทางรถคันอื่นไปก่อนด้วยจิตที่เมตตานั่นก็คือบุญการที่เราเห็นสุนัขจรจัดหิวโซแล้วเราแบ่งอาหารให้มันกินนั่นก็คือบุญมหาศาลแล้วค่ะการพูดจาให้กำลังใจคนที่กำลังท้อแท้การอนุโมทนาบุญเมื่อเห็นคนอื่นทำความดีหรือแม้แต่ การนั่งสมาธิเพียงหนึ่งนาทีทั้งหมดนี้คือบุญทั้งสิ้นแล้วเคล็ดลับมันอยู่ตรงไหนเคล็ดลับมันอยู่ที่คำว่าทันทีค่ะเมื่อไหรก็ตามที่เราได้ทำความดีไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่แค่ไหนก็ตามในวินาทีที่จิตของเราเกิดความปิติยินดีในการกระทำนั้นให้เรารีบอุทิศบุญนั้นให้กับเทวดาประจำตัวของเราในทันที ไม่ต้องรอไม่ต้องไปทำตอนกลางคืนไม่ต้องรอทำเป็นพิธีรีตองทำปุ๊บอุทิศปับ๊บนึกในใจได้ค่ะบุญจากการให้ทางรถคันนี้ข้าพเจ้าขออุทิศให้เทวดาประจำตัวของข้าพเจ้าบุญจากการให้อาหารสุนัขตัวนี้ข้าพเจ้าขออุทิศให้เทวดาประจำตัวของข้าพเจ้าทำแบบนี้ทุกครั้งที่มีโอกาสท่านลองนึกภาพตามนะคะ มันเหมือนกับการชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือค่ะการสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิในตอนกลางคืนก็เหมือนกับการที่เราเสียบปลัก๊กชาร์จไฟก้อนใหญ่ชาร์จทิ้งไว้ข้ามคืนพอตอนเช้าแบตเตอรี่ก็เต็มร้อยแต่พอเราใช้โทรศัพท์ไปทั้งวันแบตเตอรี่มันก็ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆใช่ไหมคะการอุทิศบุญเล็กๆน้อยๆในระหว่างวันมันก็เหมือนกับการที่เราพก power bank หรือแบตเตอรี่สำรองติดตัวไปด้วยนะคะ พอแบตลดไปนิดหน่อยเราก็เสียบชาร์จเพิ่มลดไปอีกหน่อยก็เสียบอีกทำแบบนี้ไปเรื่อยๆแบตเตอรี่ในโทรศัพท์ของเราก็จะเต็มหรือเกือบเต็มอยู่ตลอดทั้งวันเทวดาประจำตัวของเราก็เช่นเดียวกันค่ะท่านต้องใช้กำลังบุญในการช่วยเหลือเราตลอดเวลาคอยปัดเป่าสิ่งไม่ดีคอยดนใจให้เราเจอคนดีๆคอยเปิดทางให้โอกาสดีๆเข้ามา การใช้พลังงานเหล่านี้ก็ทำให้กำลังของท่านลดลงไปเรื่อยๆถ้าเรารออุทิศบุญให้ท่านแค่ตอนกลางคืนทีเดียวบางทีระหว่างวันกำลังของท่านอาจจะอ่อนลงไปแล้วจนไม่สามารถช่วยเหลือเราในสถานการณ์คับขันบางอย่างได้ทันท่วงที แต่ถ้าเราคอยเติมบุญให้ท่านอยู่ตลอดทั้งวันจากการทำความดีเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ก็เท่ากับว่าเรากำลังทำให้ท่านพร้อมรบอยู่ตลอดเวลากำลังของท่านจะเต็มเปี่ยมบารมีของท่านจะสว่างสวัยอยู่เสมอเมื่อท่านมีกำลังเต็มที่การจะช่วยเหลืออะไรเรามันก็ง่ายดายและรวดเร็วอย่างน่าอัศจรรย์นี่คือความรับที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไปจริงๆค่ะ เรามัวแต่มองหาบุญใหญ่จนลืมไปว่าบุญเล็กๆที่ทำได้ทันทีนี่แหละคือกระแสทานแห่งพลังงานที่จะหล่อเลี้ยงทั้งตัวเราและเทวดาผู้พิทักษ์เราให้มีกำลังอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายลองนำไปปฏิบัติดูนะคะแล้วท่านสับะพบว่าโอกาสดีๆเรื่องดีๆจะวิ่งเข้ามาหาท่านบ่อยขึ้นและง่ายขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ และแล้วก็มาถึงกุญแจดอกสุดท้ายซึ่งเป็นเหมือนตรายางประทับรับรองที่จะทำให้คำขอพอรของเรามีน้ำหนักและทรงพลังที่สุดในจักรวาลน,นั่นก็คืออำนาจสูงสุดแห่งจักรวาลการอธิษฐานผ่านพระรัตนตรัยค่ะ เรื่องนี้ลึกซึ้งมากและเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้การขอพอรของเราไม่ใช่แค่การอ้อนวอนลอยๆแต่เป็นการตั้งคำขอที่มีความชอบธรรมและได้รับการสนับสนุนจากพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่า ในสามโลกนี้ไม่มีอำนาจใดจะยิ่งใหญ่เกินกว่าอำนาจแห่งคุณพระรัตนตรยัยคือคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมและคุณของพระอริยสงฆ์อำนาจนี้เป็นอำนาจแห่งความบริสุทธิ์เป็นอำนาจแห่งปัญญาเป็นอำนาจแห่งความเมตตาอันไม่มีประมาณแม้แต่พรมอินเทวดาชั้นผู้ใหญ่ทั้งหลายก็ยังต้องนอบน้อมต่อคุณแห่งพระรัตนตรยัย ทีนี้หลวงปู่ท่านสอนเคล็ดลับไว้อย่างไรท่านสอนว่าเวลาที่เราจะอธิษฐานขอพรหรือตั้งความปรารถนาในเรื่องใดๆก็ตามอย่าเพิ่งไปขอจากเทวดาโดยตรงให้เราตั้งจิตน้อมระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยก่อนเป็นอันดับแรกลองนึกภาพตามนะคะมันเหมือนระบบการปกครองหรือระบบในบริษัทใหญ่ๆ ถ้าเราเป็นแค่ประชาชนคนธรรมดาหรือพนักงานระดับล่างแล้วเรามีความเดือดร้อนอยากจะยื่นเรื่องขอความช่วยเหลือถ้าเราเดินดุ่มๆไปตะโกนร้องขอเอากับเจ้าหน้าที่หน้างานเลยเรื่องของเราก็อาจจะไปไม่ถึงไหนหรืออาจจะถูกปัดตกไปได้ง่ายๆแต่ถ้าเราทำเรื่องอย่างถูกต้องตามขั้นตอนยื่นคำร้องผ่านผู้มีอำนาจสูงสุดก่อน เช่นยื่นถวายดีกาต่อองค์พระมหากษัตริย์หรือยื่นโครงการต่อท่านประธานบริษัทโดยตรงเมื่อผู้มีอำนาจสูงสุดท่านเห็นว่าคำขอของเรานั้นสมเหตุสมผลท่านก็จะประทับตราอนุมัติลงมาจากนั้นท่านก็จะส่งเรื่องต่อไปอยังหน่วยงานที่รับผิดชอบให้ไปดำเนินช่วยเหลือเราตามคำสั่งคราวนี้เจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการก็จะทำงานให้เราอย่างเต็มที่ เพราะมันเป็นคำสั่งที่ลงมาจากเบื้องบนมีน้ำหนักและมีความชอบธรรมสูงสุดการอธิษฐานก็เช่นเดียวกันค่ะพระรัตนตรัยเปรียบดังผู้มีอำนาจสูงสุดในจักรวาลน,นี้เทวดาประจำตัวของเราเปรียบดังเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการที่อยู่ใกล้ชิดเราที่สุดดังนั้นลำดับขั้นตอนที่ถูกต้องและส่งพลังที่สุดก็คือห ทำบุญเสียก่อนไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์นั่งสมาธิหรือทำความดีใดๆก็ตามสองตั้งจิตนอบน้อมต่อหน้าพระพุทธรูปหรือจะนึกในใจก็ได้กล่าวอธิษฐานต่อคุณพระรัตนตรัยก่อนเช่นข้าพเจ้านายนางนางสาวชื่อนามสกุลขอน้อมนำบุญกุศลที่ได้กระทำในครั้งนี้ลองคิดดูให้ลึกซึ้งอีกนิดนะคะ การที่เราไปขอเทวดาโดยตรงโดยที่กำลังบุญของเราก็ไม่พอนี่กรรมก็ยังเยอะมันก็เหมือนเราไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนสนิทเพื่อนอาจจะอยากช่วยแต่ถ้าสิ่งที่เราขอมันเกินกำลังของเพื่อนหรือมันไปขัดกับกฎระเบียบบางอย่างเพื่อนก็ช่วยเราได้เต็มที่แต่การที่เราอาธิษฐานผ่านคุณพระรัตนตรัยก่อน มันเปรียบเสมือนเราได้ยื่นเรื่องที่ผ่านการพิจารณาและอนุมัติจากบอร์ดบริหารสูงสุดแห่งจักรวาลแล้วคำขอของเราไม่ใช่แค่คำอ้อนวอนส่วนตัวอีกต่อไปแต่มันกลายเป็นภารกิจอันชอบธรรมที่ได้รับการรับรองด้วยบารมีแห่งพระพุทธองค์เมื่อเทวดาประจำตัวของเราได้รับคำสั่งงานที่มีตราประทับแห่งพระรัตนตรัยมาด้วย ท่านจะสามารถทำงานให้เราได้อย่างเต็มกําลังความสามารถเพราะการกระทำนั้นไม่ขัดต่อกฎแห่งกรรมแต่กลับเป็นการสนองงานแห่งพระศาสนาอุปสรรคต่างๆที่เคยขวางกัน้นก็จะหลีกทางให้โดยง่ายนี่คือการใช้ปัญญาในการตั้งคําขอไม่ใช่แค่การใช้ความอยากเพียงอย่างเดียวค่ะมันคือการเปลี่ยนจากการขอร้องแบบปัจเจกไปสู่การดำเนินงาน ภายใต้ร่มเงาแห่งบารมีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นเองค่ะบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัเจก,กพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระธรรมและพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลายด้วยอานิสงส์แห่งบุญนี้ข้าพเจ้ามีความปรารถนาในเรื่องบอกความปรารถนาของเราไปอย่างชัดเจนเช่นขอให้การงานที่ติดขัดอยู่ราบรื่นขอให้พบทางออกในปัญหาชีวิต หรือขอให้มีสุขภาพแข็งแรงขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโปรดเมตตาสงเคราหบให้ความปรารถนาอันเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมของข้าพเจ้าจงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีด้วยเถิดนี้คือการยื่นเรื่องต่อผู้มีอำน,นาจสูงสุดค่ะจากนั้นในขั้นตอนที่สเราจึงค่อยส่งมอบงาน ให้กับเทวดาประจำตัวของเราโดยการกล่าวอุทิศบุญนั้นต่อไปว่าและข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทั้งหมดนี้ให้แก่เทวดาประจำตัวของข้าพเจ้าทั้งที่ท่านกำลังดูแลข้าพเจ้าอยู่ในปัจจุบันและที่เคยดูแลข้าพเจ้ามาในอดีตทุกชาติพบขอท่านทั้งหลายจงอนุโมทนาและเมื่อท่านได้รับบุญของข้าพเจ้าแล้วขอท่านจงมีกำลัง มีฤทธิ์เดชบารมีมากขึ้นและโปรโดจงเป็นธุระช่วยดลบันดาลน,นำพาหรือช่วยเหลือเกื้อกูลให้ความปรารถนาที่ข้าพเจ้าได้ตั้งจิตอธิฐานไว้ต่อหน้าคุณพระรัตนตรัยนั้นสำเร็จหลุล่วงไปได้โดยง่ายโดยเร็วพลันด้วยเถิดเห็นความแตกต่างไหมคะมันทรงพลังกว่ากันมากวิธีนี้ไม่ใช่การไปร้องขออ้อนวอนเทวดาโดยตรง แต่เป็นการมอบหมายภารกิจที่ได้รับการอนุมัติจากเบื้องบนมาแล้วเทวดาประจำตัวของเราท่านก็จะทำหน้าที่ด้วยความเต็มใจและเต็มกำลังเพราะการช่วยเหลือเราให้สำเร็จตามคำอธิษฐานนั้น <c oughs> ก็ถือเป็นการที่ท่านได้ทำงานสนองคุณพระรัตนตรัยด้วยในตัวเป็นการสร้างบารมีให้กับตัวท่านเองเช่นกันคำขอของเราจึงมีน้ำหนักมีความศักดิ์สิทธิ และมีโอกาสสำเร็จสูงกว่าวิธีการอื่นใดอย่างเทียบกันไม่ได้เลยค่ะและแล้วเราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายซึ่งเป็นเหมือนบทสรุปที่รวบรวมกุญแจทั้งสดอกเข้าไว้ด้วยกันเป็นจุดที่จะทำให้ท่านผู้ฟังได้เห็นภาพรวมทั้งหมดและเข้าใจความจริงอันน่าทึ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำสอนของหลวงปู่ซึ่งผมขอเรียกว่าเป็นความจริงที่พลิกความเข้าใจ เทวดาก็รอเราช่วยใช่แล้วคะ่ะท่านฟังไม่ผิดตลอดเวลาที่เราฟังมาตั้งแต่ต้นเราอาจจะรู้สึกว่าเรากำลังเรียนรู้วิธีขอความช่วยเหลือจากเทวดาเราทำบุญเราสวดมนเพื่อให้ท่านมาช่วยเราแต่ความรับที่ลึกซึ้งที่สุดที่หลวงปู่พยายามจะชี้ให้เราเห็นก็คือมันไม่ใช่แค่การขอพรฝ่ายเดียว แต่มันคือการสร้างพลังให้กับเทวดาประจำตัวของเราเพื่อให้ท่านสามารถปฏิบัติหน้าที่คุ้มครองดูแลเราได้อย่างเต็มศักยภาพปราศจากข้อจำกัดใดๆความจริงก็คือเทวดาประจำตัวท่านก็รอคอยบุญจากเราอยู่เหมือนกันค่ะท่านผูกพันกับเราด้วยสายใยแห่งกรรมชะตาชีวิตของเราและภพภูมิของท่านมันเชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออก เมื่อเราตกต่ำมีความทุกข์จิตใจเศร้าหมองกระแสพลังงานลบจากตัวเราก็จะส่งผลกระทบต่อท่านด้วยทำให้ท่านหม่นหมองและมีกำลังน้อยลงแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายกระดับจิตใจของตัวเองด้วยการให้ทานรักษาศีลและเจริญภาวนากระแสบุญกุศลที่สว่างสวัยจากตัวเราก็จะส่งไปถึงท่านทำให้ท่านมีทิพยสมบัติที่งดงามขึ้นมีรัศมีกายที่สว่างขึ้น มีกำลังฤิ์ม,มากขึ้นดังนั้นการสวดมนต์มหาจักรพพัดการอุทิศบุญเล็กๆน้อยๆทันทีและการอธิษฐานผ่านคุณพระรัตนไตรยัยมันจึงไม่ใช่แค่วิธีการขอพรแต่มันคือกระบวนการสร้างความสัมพันธ์และการร่วมมือกันระหว่างเรากับผู้พิทักษ์ที่มองไม่เห็นมันคือการเปลี่ยนมุมมองจากผู้ร้องขอที่อ่อนแอไปสู่การเป็นผู้สนับสนุนที่เข้มแข็งเราไม่ได้แค่รอให้ท่านมาช่วย แต่เรากำลังลุกขึ้นมาช่วยท่านก่อนเราช่วยท่านด้วยการส่งกำลังบุญไปให้เราช่วยท่านด้วยการชำระหนี้กรรมเก่าของเราเพื่อให้ท่านทำงานได้สะดวกขึ้นเราช่วยท่านด้วยการยื่นเรื่องผ่านบารมีแห่งพระรัตนตรัยเพื่อให้การช่วยเหลือของท่านมีความชอบธรรมนี่คือการทำงานเป็นทีมเวิร์กที่สมบูรณ์แบบที่สุดเราทำหน้าที่ของเราในโลกมนุษย์คือการสร้างบุญสร้างกุศล และท่านก็ทำหน้าที่ของท่านในโลกทิพย์คือการปัดเป่าอุปสรรคและนำทางเราไปสู่ความเจริญเมื่อทั้งสองฝ่ายต่างทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่รวดเร็วและยั่งยืนดังนั้นหลังจากที่ฟังคลิปนี้จบอยากให้ทุกท่านลองเปลี่ยนความคิดดูใหม่นะคะทุกครั้งที่ท่านสวดมนต์ทุกครั้งที่ท่านทำความดีให้นึกเสมอว่าเรากำลังส่งสเสบียง เรากำลังเพิ่มพลังให้กับเพื่อนที่ดีที่สุดของเราที่คอยดูแลเราอยู่เสมอเมื่อเราให้ก่อนด้วยใจที่ปรารถนาดีต่อท่านอย่างแท้จริงสิ่งดีๆทั้งหลายก็จะย้อนกลับมาสู่ตัวเราอย่างที่เราเองก็อาจจะคาดไม่ถึงเลยทีเดียวค่ะนี่แหละค่ะคือหัวใจที่แท้จริงของคำสอนที่หลวงปู่ดูได้เมตตาทิ้งไว้ให้พวกเราสรุปกุญแจสำคัญ3ประการในวันนี้อีกครั้งนะคะห คือการใช้พลังแห่งบทสวดมหาจักรพัรเพื่อเคลียร์ทางกรรมเก่าและเพิ่มกำลังหลักให้กับเทวดาประจำตัว 2. คือการหมั่นต่อบุญอุทิศบุญเล็กๆน้อยๆที่ทำในชีวิตประจำวันให้ท่านในทันทีเพื่อให้ท่านมีพลังงานสำรองพร้อมใช้อยู่ตลอดเวลาและ 3. คือการอธิษฐานผ่านอำนาจสูงสุดแห่งคุณพระรัตนตรัยก่อนเสมอ เพื่อเพิ่มน้ำหนักและความชอบธรรมให้กับคำขอของเราแล้วจึงมอบหมายให้เทวดาเป็นผู้ดำเนินค่ะลองนำเคล็ดลับทั้ง3ข้อนี้ไปปรับใช้นะคะทำด้วยความสม่ำเสมอทำด้วยความศรัทธาและทำด้วยความเข้าใจที่ถูกต้องแล้วลองสังเกตความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของท่านดูค่ะแล้วคุณผู้ชมล่ะคะ เคยมีประสบการณ์แปลกๆหรือเรื่องราวดีๆที่รู้สึกเหมือนมีเทวดาประจำตัวคอยช่วยเหลือบ้างหรือไม่มาแบ่งปันเรื่องราวของท่านในความคิดเห็นด้านล่างได้เลยนะคะการแบ่งปันประสบการณ์ก็ถือเป็นการสร้างบุญบาร,รมีอย่างหนึ่งเช่นกันค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องธรรมะปัญญาคลังความรู้พุทธของเราเอาไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้สวัสดีค่ะ หลวงปู่ท่านสอนไว้ค่ะเคล็ดลับที่น้อยคนจะรู้การขอพรจากเทวดาประจำตัวให้สัมฤทธิ์ผลเร็วที่สุดไม่ต้องรอนานอีกต่อไป